เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมเนี่ยฤกษ์งามยามดีนะครับผมในการเปิดตัวนะครับสำหรับข้าวเจ้านาปังสายพันธุ์ใหม่ของเรานะครับสองสายพันธุ์ด้วยกันครับพี่น้องครับนี่เอามาเบิ่งใกล้ๆครับผมสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับผมนี่มีอายุการเก็บเกี่ยว 3 เดือนนะครับมีชื่อว่า YT51 นะครับและก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรานะครับผมเป็นข้าวเจ้านาปังด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่ามีอายุการเก็บเกี่ยว 105 วันนะครับมีชื่อว่า YT67 ครับพี่น้องครับนี่โอ้ยเป็นตะสอนให้ครับผมนี่เมล็ดทั้งใหญ่แล้วก็ยาวครับพี่น้องครับนี่เนาะ ปาดเป็นตะสอนให้ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกช่องทางและก็ทุกแพลตฟอร์มนะครับที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ ดังสโลแกนนะครับติดอยู่ข้างรถของเฮานี่ครับผมนี่เนาะเอาอย่างที่ผมได้เว้าจากับพี่กับน้องนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับผม วันที่ 11 ธันวาคม 2567 นะครับเป็นการเปิดโต ข้าวอีก 2 สายพันธุ์นะครับซึ่งเป็นข้าวเจ้านาปังพื้นแข็งนะครับผม เป็นอีก 2 ตัวเลือกนะครับสำหรับพ่อพี่น้องป้องปายนะครับในการสีไส้เขาหน้าปังในรอบที่ 1 2567 ถึง 2568 นี้นะครับผมนี่เนาะโดยมีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับผมแตกต่างกันพี่น้องเกษตรกรผู้ใดอยากสีไส้เขา3 เดือนเขาอายุสั้นครับผม YT51 นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับอายุ ยาวกว่านิดนึงนะครับผมนี่เนาะก็คือ 105 วันนะครับที่มีชื่อว่า YT67 นะครับยังที่ผลงานที่นุ่มขวัญแช่หัวใจเกษตรนะครับเฮ็ดอยู่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเบิ่งกันอีกเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่ก่อนเฮาสิมาเบิ่งนะครับเรื่องของลักษณะประจำพันธุ์นะครับแล้วก็ลักษณะของเมล็ดกันชัดๆนะครับผมนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งกันชัดๆนะครับผมนี่ สำหรับลักษณะของกระสอบแล้วก็ลักษณะของเมล็ดนะครับผมเมื่อกี้ผมเกินน้ำซื่อๆบาทที่นี่ของจริงครับบัดนี้มาเบิ่งกันชัดๆนะครับให้พี่ให้น้องนะครับได้เบิ่งกันนะครับ เบื้องต้นดูที่ลักษณะของกระสอบนะครับผมนี่ลักษณะของกระสอบ ยี่ห้อ TCRP นะครับ ซึ่งกระสอบเป็นพื้นสีเหลืองครับพี่น้องครับนี่เนาะและแถบนี้ที่จำได้ง่ายก็คือแถบสีเขียวครับพี่น้องครับนี่เนาะ TCRP นะครับผม สำหรับสีเหลืองแถบเขียวนั้นนะครับข้าวสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า YT51 ครับ ซึ่งเป็นข้าวในตระกูลกข61นะครับผมอายุ 3 เดือนครับพี่น้องครับนี่เนาะ อายุ 90 วันหรือว่า 3 เดือนครับ เบิ่งลักษณะของเมล็ดครับผมพี่น้องครับ ปาดทั้งเม็ดใหญ่เม็ดยาวครับผมนี่เนาะ ลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดีนะครับ มีระแงะจับทีและก็มีผลผลิตที่สูงนะครับผม อายุการเก็บเกี่ยว 90 วันหรือว่า 3 เดือนครับพี่น้องครับ นี่คือลักษณะประจำพันธุ์โดดเด่นของเขานะครับผม ส่วนพ่อแม่พี่น้องนะครับหลายๆท่านบอกว่า ข้าวที่มีอายุสั้นเนี่ยบางที่เฮ็ดหยังบ่ทันนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำการบริหารจัดการเรื่องของปุ๋ยนะครับ และก็ตัวแปรอื่นนะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากสิได้ข้าวอายุจัก100มื้อต้นๆนะครับ ต้องสายพันธุ์นี้นะครับ ผมนี่เนาะ กระสอบสีเหลืองแต่ว่าแถบสีน้ำเงินนะครับ ผมนี่เนาะ มีชื่อว่า YT67 นะครับ ผมนี่เนาะ นี่ครับผม มีลักษณะของเมล็ดนะครับ ก็ใหญ่ยาวเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันกับ YT51 เนาะ แต่ว่าอายุการเก็บเกี่ยวสิหลายกอนะครับคำว่าหลายกว่าคือเท่าไหร่ 105 วันนะครับ ลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดี มีระแงะจับถี่นะครับ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เลยทำการเปิดตัวนะครับ อยู่ที่ 2 สายพันธุ์นะครับของเรานะครับ ผมเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ นอกจากข้าวนะครับทั้ง 2 สายพันธุ์นะครับ ที่วันนี้ทำการเปิดตัวใหม่แล้วนะครับนี่ ให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันข้าวสายพันธุ์ต่างๆนะครับ อยู่ที่แฮปปี้การเกษตรของเรานะครับ มีทั้งหมดนี่ครับ ทั้งพันธุ์เก่าพันธุ์ใหม่ ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับ ทั้งข้าวนาปีนาปังนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ที่นี่แฮปปี้การเกษตรนะครับ เกือบ100สายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับ เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับท่านใดที่มีความต้องการ อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์ใดก็แล้วแต่ที่นี่แฮปปี้การเกษตรของเรานะครับ3หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับ เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องนะครับกันแล้วกันนะครับ เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรขอลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับสิเตรียมความพร้อมนะครับในการส่งข้าว ในการบริการ Flash Express นะครับผมนี่เนาะสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งกันใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่ชัดๆเนาะสำหรับ2สายพันธุ์ของเรานะครับ นี่คือ YT51 ครับอายุ 3 เดือนครับ ส่วนทางนี้ครับ YT67 ครับอายุการเก็บเกี่ยว 105 วันครับผม